เทศกาลเลย เทศกาลเลย
เป็นดนตรีทำให้คนฮึกเหิม
เออเป็นแบบว่าดนตรีปลุกใจ
อ๋อ
ใช่
แล้วใจยังยังไม่ตื่นใช่ไหมหลับอยู่ก็เลยปลุกต้องปลุก
ทำไมอ่ะ
จริงมันขำด้วยข้างหลังเกลียวกันเลย
เกี่ยวเลยอ่ะ
เกลียวกันเลยโอ้โห
เกี่ยวเลย
เขามันเกลียวเลยเหรอ
โอ้โห จะรวมพลังซะหน่อย
พลังกระจายเลยเมื่อกี้
อ้าวโอเคครับผมนี่คือ ohana อี พี อี พี เนี่ยไม่รู้สวัสดีครับผ
เฮ้ย
โอ้ยสลับกันไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
ม
มั่วไปหมด
โอฮาน่า อี พี พี่ไม่รู้จะคิดตัวเองนะครับผมวันนี้แต่จัดไปอย่างนี้ข้างหลัง background ขาวอย่างนี้มายืนกันแบบนี้
มีเกมอะไรเล่นแน่นอน
แน่นอนแน่นอนมีเกมเล่นกันเกมนี้มีชื่อว่าเกมกินอย่างนี้เลย
เออ เออ
ภาษาเทพสามพยางค์นี่ battle กันทดลองไหม
อ่ะ
ห้ามขำนะกติกาคือห้ามขำนะ
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
กูแพ้ทางที่ไหน
ต้องได้สามพยางค์นะภาษาเทพก็คืออธิบายคนอื่นฟังก่อนว่าภาษาเทพคือพูดมั่วๆ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกู
ไม่ไม่ต้องมีไม่ต้องมีประโยคไม่ต้องมีอะไรเลยอ่า
กูกูลองกันเดี๋ยวก่อนอ่ะกูเป็นคนเริ่มนะ
อ่า
ซัมเฟโฟ
เออเอาหลุดขาดไปที่โดน
ไอ้เหี้ยกูแพ้จริงไอ้ดิวเอง
ขอขอไปคู่ไอ้ดิวได้ป่ะไอ้เหี้ย
ทำอะไรมึงมึงห้ามยิ้มนะยิ้มก็โดนนะ
ไอ้ดิว
อ่ะยิ้มก็โดน
แอมล่า
อ่ามากลับไปหาคู่กันก่อนเลยครับ
ของของไอ้ดิวอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ดอกแรกกูก็แย่แล้วไอ้สัตว์
ของไอ้ดิวอ่ะ
กำแบ และนี่คือคู่แรกครับผมซาบอนกับอูดอ่ะซาบอนอมเลย
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยแล้วเคิร์มด้วยนะ
อันนี้เล่นเล่น
คืออะไรอ่ะมันมันทำบ่อยเหรอ
เล่นเล่นเล่นกี่รอบเนี่ย
เรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแรง
เรื่อยๆสักห้าครั้งก็ได้มั้ง
อ่าประมาณนั้นประมาณ
อ่าอ่า
เอาเอาไปก่อนไปก่อนลองไปก่อนลองไปก่อน
นั้นประมาณ เราเราดูสถานการณ์ก่อนไม่เคยไม่เคยเหมือนกัน
เล่นเล่นไปก่อนเดี๋ยวกติกามาทีหลัง
อ่า
อ่าคู่แรกนะห้ามยิ้มห้ามขำห้ามห้ามรู้สึกว่าหน้าตามีความสุขอ่ะ มาใครจะเป็นคนเริ่มก่อนคู่นี้
มึงก่อนเลยมา
อ่าไว้ก่อน
เฮ้ยอุ่นแม่งเฟี้ยวอ่ะ
สามพยางค์แล้วนะห้ามเกินห้ามต่ำกว่าสามพยางค์นะไม่งั้นโดนตีห้ามหลุดขำไม่งั้นโดนตีโอเค
ตายแน่เลย
ถ้าพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่ม
ชิลิป้า
จินิป้า จินิป้าหลุดแล้วเหรอ
เฮ้ยแต่ว่ามันก็ยิ้มเหมือนกันนะ
ไม่แต่อมเฉยๆอมยิ้มไม่ได้โอ้อะไรเลย
รู้จักเหรอชื่อวัคซีนอ่ะ
เออ
ซิลิป้าเขาฉีดกันอยู่เนี่ย
จินิป้า
ต่อไปตาอุ๊ด
ไป
ซอดิดี้
ซิเดโก้
โซดาเฟอร์
ซินเดอเรลล่า
ยิ้มอ่ะ อย่ายิ้มดิ
อย่ายิ้ม
อุ้ยดอกเปิดทำไมมันหนักจังวะ
เรา โคตรแรงเลยสัสเกือบหลับเมื่อกี้เนี่ย
ห้ามยิ้มสบอยห้ามยิ้มหุบปากไว้ไอ้คนนี้ยิ้มบ่อยด้วย
โอ้ ไอ
เออเกี่ยวเลยแพ้ทางเลย
ชอบยิ้มด้วย
ตอนนี้เสมอหนึ่งหนึ่งอยู่
โอเคมารอบแล้วตะวันเริ่ม
บิคุโก้
โซนฮุบ
ซิงลา
โซนซี่
อิลเช่
วอเตอร์เป้า
อิลโป้
นาเซ่
ส่งเป้
วอเตอร์ฮับ
เฮ้ยสองเป้สองคำสองคำไม่ได้สองคำไม่ได้ เนี่ยสองคำมันง่ายกว่าด้วย ได้ได้ไม่ต้องถาม
เอาสามสามสามมา
เฮีย อุ้ยมึงต้องมองหน้ากูด้วยดิเวลาคุยอ่ะเออ
โอเค วุ้นเริ่มก่อนใช่ไหม
ที่น้ำตาไหลเริ่มก่อน
ชิลจู
ซูโรนิ่ง
โซลาไซ
อิลโต้
วอเตอร์สา
อิลฟัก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 
โจ้ ชิลโจ้เหรอ
สุดปัก
โอ้ย มีคนเรียกเขามามองหน้าเนี่ย
โอ้โหตีที่ที่ไหนละแค่เจ็บคอ
ไอ้อูไอ้อูนำอยู่สองหนึ่ง
เออ อ่ะ
เออ
โอเค
พร้อมแล้วสามบอลเริ่ม
เฮเลโป
เอาไปที่
เฮเลเน่
เอามาได้ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ใครจะไม่ทำได้กูยังนึกเลยกูพูดคำนั้นออกมาได้ยังไง
เอาไป
กูพูดออกมาได้ยังไงไอ้คำเนี้ยไอ้เหี้ย
คิดอะไรอยู่
ก็ไอ้เหี้ย
สามหนึ่งนะสามหนึ่ง
อ่ะพูดก่อน
พูดก่อน
วอเตอร์โฟ
เฮเลนา
วอเตอร์ซี่
อิซุฟุย
วอเตอร์สา
อิเซ ทำด้วย
เราบอลซอโต้โคตรเยอะเลยไอ้เนี่ยไอ้นี่ให้มีซีนุ้ยหน่อยไอ้เนี่ย
เหี้ยกูนึกกูก็ขำอิซุฟุย อิซุฟุย ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรวะอิซุฟุย
อีจุปุ๋ย จะทำนาเปล่าเอาสักสิบสักสิบคะแนนแล้วกัน
ไอ้เหี้ย อ่าตอนนี้อู๊ดนำอยู่สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ก่อนพังเลย
มาการขำไว้พูดเริ่ม
โซลาเวอร์
โชลตุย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 
โคนเรื่องที่สอง อะไร แพ้
กูคิดว่า
แพ้
กูคิดว่าของแท้อยู่ต้องตาย
ดูกระตุ๋ยมาก็ขำเอง
พอแล้ว
ไอ้ยังอุ้ย
ตาย
อุ้ยยังเจ็บท้องดิ
คิด
โอ้ย
คิดว่าเขาโดนแน่ๆ
แม่งต้องตายแน่ไอ้แบบแม่งเดินตอบเข้ามากูคิดไม่ออก ยังไงตุ๋ยมันจะต้องแดกแดกใจมั่งเลยวะไอ้เหี้ย
ห้าหนึ่งนะครับเลยอีกสี่รอบ
อ่า
มาต่อมาเริ่ม
ฮาราโบ
วอเตอร์สี
ฮิโซ
วอเตอร์สาม
ฮิลปัง
ปานักกินปานักกินปานักกิน
ปัง ปัง ฮิลซง มาแล้วกี้มันโดนกูมากเลย เกิดกินปังไปไอ้เหี้ย
ปั้งเข้าไป เจอเกียร์ปั้งเข้าไป
โอ้ย
นึกภาพก็โกรธแล้วอะ นึกภาพก็โกรธแล้วอะหรือปั้ง
ไอ้ไอ้ละปัง
โอเคถ้าพร้อมแล้วพูดเริ่ม
ส่งดังแจ็คส่งดังแจ็คส่งดังแจ็ค
ฮิลโป
แม่งไปจีนมาแล้ว
ไอ้เหี้ย ตับนี้แม่งเข้ายูนนานเลยสัส ตับ
คำใหม่เลยเนี่ย
ตับตับนี้นึกถึงผัดกวางตุ้งผัดเลย ตับนี้ต้องแบบข้าวต้มแล้ว โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเจ็บไปหมดแล้ว มึงหัวเราะจนเจ็บตัวไปหมด
สองเจ๊กเลย
เจ็บ
อ่าเป็นเจ็ดสองแล้วเจ็ดสอง
ตาสุดท้าย
ตาสุดท้ายเจ็ดสองเจ็ดสามมาพูดเริ่ม
ฝนน้ำปึง
โอโลโส
สารสี
อีเดซิ่ง
บอลนะซึ่ง
อาลาปง
ปงตะกะ
อีเดชัง
เราใส่เมโลดี้อ่ะ เราใส่เมโลดี้แล้วก็รับเพลงไม่ได้
ก็มาต่อเนื่องมาแบบคีย์เดียวกันหมดเลย กูก็ต้องใส่คีย์ตามมัน มึงเคยไหมมึงเคยแบบพูดอะไรฮาๆแล้วขำตัวเองอะ อยู่คนเดียวด้วยไอ้เหี้ย
กูพูดไปได้ไงวะไอ้เหี้ย
กูเป็นเออกูเป็นบ่อยมากเลยไอ้เหี้ย
มาโอเคสนุกครับผมโอ๊ตได้แปดต่อสอง ขาดร้อยขาดร้อยจริง
เออ
ทำอะไรเขาไม่ได้ขนาดมาตุ๋ยมายังสู้เขาไม่ได้
แม่งอยู่ในภวังค์ตัวเอง
โอเคไปดูคู่ต่อไป
เออ
โอเคคู่ต่อไปครับเป็นเดอะมีนและก็ปกป้องอ่าคู่นี้น่าจะหาคำแปลกในเขาได้ยากพอสมควร ใครคนเริ่มก่อน
ไอ้ฟังกันเนี่ย
อ่ะเริ่มก่อนมา
อ่า อ้าวป้องเริ่มก่อนนะครับแล้วสามสองหนึ่งเริ่ม
ซิลเก้
ฮาร์ปิด อะไรปีนะครับ
แค่โดนปิดเนี่ยนะ
เออ
ศิลปินแค่โดน
ต้องเป็นสิ่งที่มันเล็กๆอ่ะ เล็กๆอ่ะ
เล่นเป็นลำแหลมอ่ะ
โอ้ย
แม่งเล็กแต่มากอ่ะ
โอเคไอ้จดช่วยจดไว้หน่อย
เออ
อ่าโอเคตามเดมีครับผมเก็บคำไว้แล้วพร้อมแล้วสามสองหนึ่งไป
ฮาร์กุด
ซามิน่า
ฮาร์ปิ
ซิลโบ
รู้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ถาม
ไม่ได้
กูรู้อ่ะไม่เมื่อกี้พูด
เออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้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 
ไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้
ไม่ได้เมื่อกี้มันรวบหู
ไม่เมื่อกี้พูดว่าฮูลาฮู
มันเบิ้ลมันเบิ้ลมันเบิ้ล
โอเคเป็นเท่าไหร่วะเนี่ยสองหนึ่ง
หนึ่งเท่า
โอเคหนึ่งเท่าต่อไปป้องเริ่มครับ
เออเท่าเท่า ซิลปัง
ฮาริ
ซิลกู้
ฮาร์โป
ซัมเลเปอร์
เฮเลเป้
ลิลูลิลูลิลู
ได้ได้เลยเลยลูกเลยเลยลูกลูก
เออ
เรียนรู้
สาม
ฮาเลลูยา
กูพูดได้ไงวะไอ้เหี้ย
เฮเลลู
ลิลู
เฮเลลูไม่เท่าไหร่หน้าแบบเฮ
ใส่เมโลดี้ใส่เมโลดี้
พูดได้ไงวะ ลิลู
พี่มีเริ่มสามสองหนึ่ง
ฮอลปี
ซอมเลฟ่า
เซเลโฟ
เคียวเลโม
คิเลเม
โตเลเม
ฮูลิปุต
ฮิโร่
ไอ้นี่แพ้คำว่าปุ๊ดว่ะ
เออ
มันเล็กไป
มันเล็กแต่ตลกอ่ะ
สองเท่าโอ้ยคุยสูสีว่ะ
เออ
โอ้ยแย่ว่ะ
โอเค สามสองหนึ่งไป
อามาโค
ฮาเล
<laughs>
ไอ้ มึงก็เพิ่งพูดไปนะโฮเลเล่ไอ้เหี้ย
มาโดนคำเดิม
มึงจำคำนี้ไม่ได้เหรอเขาแค่ใส่เสียงใหญ่มาเฉย
จริงจังไง จริงจังใส่กู อามาโค
ฮาเลฮาเล อ่ะโอเคต่อไปเป็นเท่าไหร่ละ
โอ้เท่าไหร่ละ
สามสอง
สามสองพี่มีนเริ่มก่อนครับผม
สอง เฮียนานจังวะ
พร้อมแล้วไป
ฮาจุ
เซเลโม
ฮาเลปิ
ลิลิบูลิลิบูลิลิบู
ฮาเล
ไอ้นี่มันแพ้อะไรเลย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 เฮ้ยแพ้คัมเบิลนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไม่ทำไรอ่ะฮัลโหล
เอาเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ใครน่าช่วยเว้ยเหลือกี่ตาเนี่ยเหลือสี่ตาให้ไหมสี่ตา
เอาไว้ป้อง ต่อไปป้องเริ่ม
จะแย่แล้วกู
เออ
อึกแฮม
อะไร
เฮ้ยแข่งคอกอ่ะ
แก้คอแก้คอ
แข่งคอกอ่ะสองคำอ่ะโอ้
ไม่ได้
ใส่สาวสู้กัน
ใส่สาวสู้กันสี่ต่อสามต่อไปพี่มีเริ่ม
ฮุลจิ
ฮิเลจุด
เฮ้ยแค่หวนคำไปนะ
อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยเจอตับปวดเข้าไป
ไอ้เหี้ยสะดุ้งไปต่อไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
เจอตับปวดเข้าไป
ไม่เอาแบบนี้นี่ไอ้เหี้ยไม่งั้นกูพูดอะไรมึงก็ผวนหมดเลยไอ้เหี้ย
เอาสี่เท่าสี่เท่า
เออ
ไอ้ป้องเริ่ม
เริ่มไหมนะ
เออ
ซิโนเล่
ฮูลิฮู
ลาลาโม
เฮ้ย
โอ้ แพ้รูปปากเหรอไอ้เหี้ยแพ้รูปปาก
ไม่ไหว
สุดท้าย
สุดท้ายนะครับผมตอนนี้พี่มีนำอยู่ตอนนี้ตามกันตัดสินแล้วถ้าเกิดจะ
สุดท้ายแล้วฮะ
อ่า
เสมอหรือชนะพี่มีเริ่ม
เฮลิกิ
ลู
เฮลิปู
ซิมาโต
ซิเต
กาลาป้า
ดานาโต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 
เฮ้ย
เสียงอะ
พี่มีชนะ ไอ้สัตว์จริงจังกัน
ไอ้จริงจัง
เออ
จริงจังกันเสียงเล็กที่หายเลย
จริงจัง
จริงจังแต่แบบ อ่าโอเคหมดครับผมสิบครั้งสิบสิบตาพี่มีเป็นฝ่ายชนะไป
เไอ้เหี้ยเหนื่อยกว่าไปถ่ายวิ่งเล่นนะมึงนะ
เหนื่อยเหนื่อยจริง
ไอ้สัส
เหงื่อแตกเลยทุกคน
เจ็บคออ้าวไปดูคู่ต่อไปกันครับผม
ตายกูต้องไปตาย อ่ะใครเริ่มก่อน
กูเริ่มก่อน
เอ้ามึงแพ้แล้วนะ เอาเอาบรรทัดฐานไหนไว้สัตว์คืออะไรวะ
คนท้ายไม่ติดเลือก
เอาเอาเอาแล้วอ่ะเริ่มเลย
อุ้ยอุ้ยมันมันมันยก ยกขึ้นมาเอง
มันมันจะปีมันจะปี
ไอ้เหี้ย
มุคาลุย
ผัดไฟ
สองพยางค์
เฮ้ยสองพยางค์
ต้องสาม
ไม่ไม่เห็นรอเรือเหรอ
โอ้ยสัตว์คำไม่ซ้ำไม่ได้
ใครจะไม่น้ำไม่เลย
ไม่เอาพวกไม่เอา
ได้ได้
อ่าเดี๋ยวเริ่ม มึงเริ่มสิไอ้สัตว์ไอ้ชิบหาย
มึงเริ่มไอ้เหี้ยก็รออยู่เก่งรออยู่
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเริ่ม
ฮัสปรา
ไม่คำลุย
ฮันบรี
ลุยคำนาง
สี่แม่งอ่ะสี่แม่งอ่ะสี่แม่งอ่ะ
โดน ทำไมยังพูดไม่จบเลย ติดกำลังอ่ะ
แม่งกว่ามึงแบบ
สิ่งเล่นหนอ
กูคิดแบบเหมือนพูดมาสองคำอะคำสุดท้าย กูเลยไม่แถมมา
ไอ้เหี้ยมันติดสองคำไง
เว้นเว้นเว้น
ตอนนี้หนึ่งเท่าไอ้อามเริ่ม
ลิงคำไต
ฮันบรา
มูคำจริง
ฮันบรา
ปิกใส
ซีนเม
ลำคำนุย
สี่กับบ้าน
มูคำโล
ไม่ได้ไม่
ลำไตหนา
ไม่ได้
ไอ้จีน
หลังไหนนะ หลังไหนนะหลังไหน
ตอนที่เอาแกลำเต้นอ่ะ ไอ้เหี้ยภาคเหนือมาเลยสัตว์
กูว่าหนูกูคนจีนมา โอ้รับตัว
ตอนนี้สองเท่าป่ะสองหนึ่งอามนำสองหนึ่ง
ไอ้เหี้ยจะอ้วกแตก
ปวดหัวเกิน
จุกขำจะอ้วกแตก
ต่อไปเริ่ม
ไรชาไรชาไรชา
เฮ้ยอะไร อะไรของมึง อะไรของมึงเนี่ยไล่จ้า
ไม่เขาอีกเหรอ
ไม่อะไรดี
ไอ้กูไรชา
โอ้โห มึงจะ
ไม่มีใครได้ยินเลย
ชัด
มา
ตอนนี้อาร์มนำอยู่สามหนึ่ง
มา
ต่อไปอาร์มเริ่ม
แพ้ไปตัวเออ
โอเค เอาละ เอาละ น้ำลายกระโดดมา มา
มา
หลุยตี้หนึ่ง
ไปเดี๋ยวโปร
ลูกคำไร
หันไหม
สาม
หันไหม
ไม่อะไร
อ่ะ
เออ
ไม่ดี
อะไรไม่อะไร
ควบกล้าม
สามค
ไอ้เหี้ยเอาคนดูก็ฟังออก
เอาชัดชัดหน่อย
เฮ้ยเมื่อกี้
เออไม่ชัด
ตอนนี้อาร์มนำสี่หนึ่งนะ
อ่า
ต่อไปใครเริ่มวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ำรักจี้
เฮ้ยเล็กจี้เว้ย เล็กจี้เว้ย
โอ้ยมึงไงจ้ะ เสียงมึงอะ ไอ้เหี้ยขำข้างหู
ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็เล็กจี้
ขำจะอ้วก
กูจุก
ใครเริ่มขำมึงมาเลยกระจี้ไอ้เหี้ย
กี่คะแนนแล้วเนี่ย
มา
อาร์มเริ่ม
ฟาร์มโชคชัยฟาร์มโชคชัยฟาร์มโชคชัยไม่ไม่ไม่
โอเค
ไม่
ไม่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 
ไม่
ไอ้คำที่มีอยู่แล้วไม่เอาไม่เอา
ไม่ใช่ภาษาเทพ
โอเค มึงคำติง
เฮ้ย
เออ
อะไรวะไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะมึง
ไม่จริง
อ่ะห้าสองแล้ว
เดี๋ยวเริ่ม
ให้คำมาให้คำมาให้คำมา
เกี่ยวเกี่ยวนะลมออกมาเยอะมันใช้ลมเยอะ
inner นะ
มันใช้ลมเยอะมาลมเยอะใช่ไหม
inner แรงจัด
ลมเยอะใช่ไหมไอ้เหี้ยมา
อ่ะ
หัวนะ
ห้าต่อสามนะอีกสองเกมแล้วนะสามเริ่ม
มา หมูคำเลียวหมูคำเลียวหมูคำเลียว
ไม่ได้
อะไรวะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เหี้ยแค่หมูคำเลียวอ่ะ เอาวะ
เอาหกต่อสามแล้ว
อ่า
แล้วความแล้วใครเริ่มวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเริ่ม
ให้เดอะเข้า
หมูคำไหล
ชิคกับมา
ลิงคำโต
ให้สปรอ
ชิงคำนา ว่าขิมปลา
ว่าเดอะมือ
ว่าขิมชา
ว่าจะจ้า
หลุดแล้วจริงๆมันมีสองคำมาก่อนนะ
ไม่ได้ไปไง ไม่ได้ไป
สาม
ไม่ได้ไป
ขอทีขอทีแค่ตัวเอง
ไอ้เหี้ยอะไรเอาไว้สู้อ่ะ
เป็นที่อะไรใช้ใช้เสลดเยอะเหรอ ใช้เสลดพูดไอ้เหี้ย
มาขอโตโต้หน่อยทีกูก่อนนะ มุคำปีด
ฟิกโซ
ลิงคำนา
ให้ดูแพ้
ชิกะไซ
ให้สมี
คำลังโก
เจ้าดอกแรก
มุคำเล่
เพื่อช่วย
ไปเออได้แล้ว
ไม่ได้เว้ย
ข้างหลังก็ตัวดี
ไอ้เหี้ยอะไรที่ไปเหี้ยเหมือนหมาแบบแรก
หกต่อสี่เป็นฝ่ายชนะ
มีใครตายอยู่ไหนวะ
เอาไม่มีคนตายแย่แย่แย่ทำตายตรงไหนไอ้เหี้ย
แย่แย่แย่
แย่แย่แย่ตัวเอง
ไอ้ที่พี่อยากเห็นเองว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยที่มึงต้องมีแล้ว
ไอ้ที่หมูยอ
เอาดิ
อ้าวโอเคคู่พิเศษนะครับผมหมูยอและสุรชีพ
กูลงข้างอาชีพแน่นอน
เด็กฝึกงานและพนักงานนะครับผมงั้นเอาชีพเริ่มก่อนเลย
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ
สวยซาเก้
เย่ปู้เหลา
ช่วยหมังเก้า
เหลาเก่งเก่ง
ห้อยเหมียงเตี้ยว
ตีไม้ตู่
เสื้อโดเจ้าโจ
เฮ้ย เหี้ยแล้วล่ะเวทียิ้วกันเนี่ย เล่นยิ้วกันมาเนี่ย
เช็งจงเช็งไม่ใหญ่เลย
มันนั่งคุยกันภาษาจีนเลย
ต่อไปหมูยอเริ่ม
โจเป้เหลา
ห้อยเหลาอ่ะ
เอหลัว
อีหนังโก้
จงมาไหน
โจทำไมเจ๊โจทำไมเจ๊โจทำไมเจ๊
โอ้ย โอ้ย
โอ้โหไม่อยู่กับร่องกับรอยเลย
จนกันหมดเจ๊
ไม่มึงอย่าไม่เล่าภาษาจีน
มึงจะจีนกันไปไหนเนี่ยไอ้สัส
ไปที่อื่นบ้าง
แยกแยกไปเลย
ไอ้เหี้ย
อาชีพเริ่มก่อน
โอ้แต่ปะจ๊ะ
โอ้โหจะอะไรของมึงเนี่ยไอ้เจ๊
เฮ้ยมึงจะพูดอะไรมึงนับนิ้วตัวเอง ดูที่ตั้งไว้ เอาแค่นี้ไอ้เหี้ยมึงจะมาด่าอีก
ตั้งไว้ตั้งไว้ตั้งไว้
อ่ะเริ่มเลยตอนแรก
โซฟาเซ่
เออ
จี้กูเหลา
สร้างหลังเด้
ดูเหรอ
เต้ยกลางว่า
ปูหลาโบ
โอ้เดบะเด้โอ้เดบะเด้ โอ้เดบะเด้
ขนาดมีนิ้วให้ทำใหม่ยัง
โอ้หลับมาเลย แค่การลงนิ้วมันไม่ถูกเลย โอ้บ่าเลย เล่
มันลงอย่างเงี้ย
นิ้วลงไม่ถูก
เออ
จีกูหลังฟังหลังเด้ฟังหลังเด้ฟังหลังเด้
อ้าวสนุกสนานกันไปนะครับผู้ชนะก็ช่างแม่งผู้แพ้ก็ช่างแม่งเอาความขำความตลกเข้ามาสู้กันดีกว่า โอเคชอบคลิปนี้ไลค์แชร์ครับใครให้เยอะๆหน่อยนะครับผมให้เป็นกำลังใจไปทำคลิปใหม่ต่อไปนะครับอยากเล่นเอาเกมนี้เล่นได้นะครับไปคุยชวนเล่นชวนคนแบบว่ามันใหญ่คนโตอ่ะ ผออย่างเงี้ยนั่งเล่นกัน
อ๋อย่อมาจาก
ย่อย
อ่าชวนคุยอ้อยเล่นนะครับ
อะไรอ่ะ ก็ถูกแล้วไง มองเหี้ยอะไร
โอเคไปแล้วก่อนลาไปก่อนครับโอฮาน่าสวัสดีครับ
เมื่อไรที่เธอต้องเจ็บช้ำเมื่อไรที่เธอต้องเสียน้ำตา เธอไม่พูดออกมาเพราะเธอไม่พูดออกมาให้ฉันคนนี้ได้รับฟังคงเป็นเพราะฉันทิ้งเธอไป คงเป็นเพราะฉันที่ไม่สนใจ